กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามของรายการ Vintage Hit Song ครับ
ครับ
ตัดภาพมาที่จังหวัดสุรินทร์ประเทศไทยนะครับอรนุชพาชื่น พรเพ็ญเพียรชอบสิริพรโสภาพันธ์นะอันนี้เขาวงเล็บไว้ว่าเป็นชื่อสกุลเดิมเขานะฮะแล้วก็เพื่อนอีกสามคนเนี่ยซึ่งเป็นนักเรียนจากโรงเรียนสิรินธรจังหวัดสุรินทร์ช่วยกันเขียนจดหมายเป็นภาษาอังกฤษส่งไปถึงผู้อำนวยการอาสาสมัครอเมริกันประจำประเทศไทยให้ช่วยดำเนินการติดต่อนักบินอวกาศจากยานอพอลโลสิบเอ็ดให้เดินทางมาเยือนประเทศไทยหลังจากกลับสู่พื้นโลก เควินเดลานีผู้อำนวยการอาสาสมัครอเมริกันประจำประเทศไทยได้นำจดหมายของนักเรียนโรงเรียนสิรินธรไปมอบให้กับ จี เลวิส สมิธผู้อำนวยการสำนักข่าวสารอเมริกันประจำประเทศไทย ซึ่งสมิธเองเนี่ยได้ส่งหนังสือไปถึงผู้อำนวยการสำนักข่าวอเมริกันนะครับที่ประเทศอเมริกาแจ้งแล้วเขาแจ้งกันว่าอย่างไรเนี่ยนะเดี๋ยวติดตามกันต่อในช่วงหน้าครับ พักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ